และตอนนี้มีคนคุยกี่คน
<laughs> ไอสัตว์
เดินจับมือได้ไหม
โคตรแก่เลยคำถามมึงไง
นอนกอดกันได้ไหม เอากันได้ไหม
<laughs>
ผู้ชายคนนี้จำมึงตลอดเลยต้องจำมึงยันตายเลย
ไม่เคยทำร้ายใคร สองสามความมั้ง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม ARTY kanchanok ในรายการคนคุยรายการที่จะพูดถึงบุคคลที่อยู่ในความสัมพันธ์แต่อาจจะไม่ได้สำคัญครับแล้ววันนี้แขกรับเชิญคนแรกของผมแนะนำตัวหน่อยครับ
เฟินศุภนารีค่ะ
เราถือว่าเป็นผู้หญิงสวยหน้าตาดีกำลังจะเข้าอายุ30แบบรู้สึกไงบ้าง
ก็ใช้ชีวิตไปเรื่อยๆก็มีความสุขกับทุกวันอ่ะก็แก่แล้วก็ไม่แก่เลย
ยังไม่แก่ได้เยอะ
เออ
ได้เยอะปะ
ได้อีกเรื่อย
ได้เรื่อยๆโอเค นิยามคำว่าคนคุยของเฟิร์นเนี่ยเป็นยังไงเข้าเรื่องเลย
ๆคนคุย ก็คุยกันเฉยๆยังไม่ได้ถึงแฟนปะก่อนจะเป็นแฟนก็ต้องเป็นคนคุยมาก่อนนี้ปะ
คือคนคุยของเฟิร์นก็คือ step ก่อนที่จะเป็นแฟน
ใช่
คือเป็นคนคุย
เออใช่
ครั้งแรกในชีวิตเลยคำว่าคนคุยผุดขึ้นมาในหัวมึงอ่ะนี่คือสถานะคนคุยอ่ะอายุเท่าไหร่
กูจะจำได้ไหมล่ะ
เอาไม่รู้ลองพูดดูดิ
น่าจะมแบบมหนึ่งอะไรเงี้ยวะ
ม.1 จำหน้ามันได้ปะ
กูจำไม่ได้แล้ว
จำหน้าเขาไม่ได้ด้วย
แต่คิดว่าน่าจะเป็นช่วงนั้นคงจะแบบมีแบบเริ่มมีความรักแล้วมหนึ่งอะไรเงี้ย
เราได้ครบไม่ได้ครบ
บางคนก็คงคบแหละแต่บางคนก็คงไม่ได้คบ
บางคนก็คงครบ
เออ
เอาแบบว่าแล้วคนคุยมึงที่แบบฝังใจที่สุดอะ หรือส่วนใหญ่ไปฝังใจเขามากกว่า <laughs> มีป่ะคนที่มึงฝังใจ
ไม่มีอ่ะสำหรับกูไม่มีอ่ะไม่ฝังใจว่าไม่แบบถ้าสมมติว่ามันรู้สึกว่ามันไม่โอเคก็ไม่ต้องคุย ก็ไม่คุยเออมึงจะไปฝังใจทำไมวะมันเสียเวลา
แค่นั้นเลยเหรอ มึงไม่มีคนคุยฝังใจเลยเหรอ
ไม่มี
ในเมื่อมันไม่มีคนคุยที่แบบมึงฝังใจแล้วเนี่ย
เออ
มีที่มึงไปฝังใจเขาป่ะรู้สึกว่าแบบผู้ชายคนนี้จำมึงตลอดเลยต้องจำมึงยันตายเลย
ไม่เคยทำร้ายใคร
กูโคตรมันเลยนะ จริงๆมันอาจจะไม่ได้ทำร้ายแต่แค่มึงไม่ได้รักอะแล้วแต่แค่มันอาจจะเป็นรู้สึกทำร้ายเขาอะไรเงี้ยมีป่ะ
อื มไม่ได้รักหรอเอาจริงๆนะถ้าส่วนตัวกูถ้าสมมติรู้สึกว่าไม่ชอบอ่ะกูก็จะไม่คุย
ไม่คุยเลยเหรอ
เลย เออถ้ารู้สึกว่ามันไม่ใช่มันจะคุยทำไมเสียเวลาใช่ปะ
แล้วไอ อาการแบบสงสารแล้วต้องรักษาความสัมพันธ์คนคุยไปเรื่อยๆมีป่ะ
ไม่
ไม่เคย
ไม่สงสาร
ไม่มีเหี้ยอะไร
มึงจะสงสารทำไมวะส่วนตัวแล้วมึงสงสารไปมันสงสารไปเรื่อยๆได้หรอมันก็ต้องจบ
มันก็ต้องมีวันจบ
ที่จบอยู่ดีถูกปะแค่ยื้อเวลาไปเท่านั้นเอง
ส่วนใหญ่เขาจะพลาดหรือมึงพลาดมันมึงไม่เอาเขานะส่วนใหญ่เท่าที่คุยอ่ะ
เขาไม่เอาเราเหรอเอาไปแล้วปะ
ไม่รู้ว่ามึงเอายังอะ แล้วแบบ
เอาบ้างไม่เอาบ้าง
เคยมีที่แบบว่าแล้วไม่มั่นใจป่ะว่าแบบนี่เราเป็นคนคุยกันหรือเราไม่ได้เป็นวะ
อืมไม่เคย
แบบงงๆอะไรเงี้ยไม่มี
ไม่ค่อยวะถ้าสมมติส่วนมากมันก็จะชัดเจนเลย
ชัดเจนเลย
เออว่าแบบคุยอยู่นะแล้วจะแบบจะคุยต่อไม่คุยต่อก็อยากได้อะไรก็บอกเลย
เอาง่ายๆเลยสเปคคนคุยของมึงอะถ้ามึงอยากจะคุยกับใครสักคนมึงดูอะไรบ้าง
กูชอบคนง่ายๆไม่ต้องพูดเยอะเพราะกูพูดเยอะแล้ว คนที่มันง่ายๆไม่เรื่องเยอะแบบไปทำอะไรก็ทำอย่าไม่ต้องมาวุ่นวายว่ากูจะต้องอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยไม่ต้องมาแบบ
อืม
ต้องมาวุ่นวาย
ฝรั่ง ได้ไหม
ได้
มีคนคุยเก่าที่เลิกคุยไปแล้วแล้วกลับมาคุยเยอะป่ะ
ไม่มีแต่ว่าแต่ไม่มันจะกลับมาอีกทีกลับมาคุยกันอีกทีเหรอไม่คุยแล้ว
ไม่เคยเลยเหรอ แต่กลับมาซ้ำมามีบ้าง
ไม่มี
ไม่มี
เออมึงจะเอาเก่าทำไมอ่ะก็มีตัวใหม่ดิก็เอาตัวใหม่ดิ
อ่ะไม่มีก็ดีไม่มีก็ดีกูก็ถามดูมึงไม่มีก็บอกว่าไม่มี
ไม่ใช่มึง
อ้าวไอ้เหี้ยโยนกูเฉย แล้วแบบไหนเลยที่แบบเข้ามาแล้วมึงไม่เอาแน่ๆ
ขี้โม้พูดเยอะ
ปวดรวย
รำคาญพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ย
อืมกูเลยเหี้ย
เออกูไม่ชอบจริงๆกูไม่ชอบคนพูดไปเรื่อยอ่ะกูเคยเจอเหมือนกันนะคนพูดไปเรื่อยแล้วกูจะบอกว่าหยุด หยุดพูดกูรำคาญ
อืม
จริงๆกูพูดจริงเออบอกรำคาญจะพูดอะไรนักหนาเนี่ย
เออเขาทำไง
ก็ทำไงโอ้โหก็ เนี่ยก็ทำเป็นเหมือนกูพูดเล่นแต่กูไม่ได้พูดเล่นพูดจริง
เคยมีไหมเหตุการณ์ที่แบบว่าเขาคุยกับมึงมามึงรู้สึกดีมากๆอ่ะมันมีจุดหนึ่งที่พลาดอ่ะแล้วมึงไม่เอาเขาเลย
อืม
พลาด
จุดพวกนั้นมักจะเป็นอะไร
อันที่เช่นแบบห้ามแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบมึงกับกูไม่ได้แล้วอะ
อ่าห้ามแต่งตัวก็เป็นหนึ่งในนั้นห้ามแต่งตัวโป๊
ห้ามแต่งตัว โป๊
เออ
ซึ่งมึงก็เปิดเผยอยู่แล้วว่ามึง
มันไม่ได้โป๊หรอกแต่บางทีมันแค่แบบสายเดี่ยวแบบแค่แบบสายเดี่ยวกับขาสั้นก็ไม่ได้
สำหรับกูมึงแต่งตัวมันๆนะกูไม่ได้ว่ามันโป๊
ก็ใช่ไงแต่หมายถึงว่า
มันไม่ได้โป๊แบบมันไม่ได้โป๊แบบน่าเกลียดมันก็เป็นแบบ
ก่อนหน้านั้นที่มันจีบเรามันก็จีบเราตอนที่เราใส่สายเดี่ยวปะแต่พอไปไปมาๆห้ามกูใส่แต่งตัวโป๊ปะ
คือจุดเนี้ยไม่ได้
ก็ไม่ได้อะคือไม่ชอบคนที่มาบังคับมึงจะบังคับอะไรนักหนาชีวิต
ก็แบบเอ้ยไว้ผมยาวแล้วมันไม่ชอบเลยผมสั้น
แล้วมึงจีบกูผมสั้นเปล่าไปจีบกูผมยาวดิ
อืม เออว่ะ
เออ
มีเหตุผลมีเหตุผล
ใช่ปะ
อยากคุยกับมึงอ่ะแบบอยากคุยจริงๆเลย
อืม
คุยยังไงถึงได้คบอ่ะแบบมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์
คุยยังไงเหรอมันต้องเข้าใจกันว่ามันเริ่มจากต้องแบบพยายามเข้าใจกันอะหมายถึงว่าต้องพยายามเข้าใจกูมากกว่า
อืม
เออพยายามสมมติว่ามึงชอบกูเงี้ยมึงก็ต้องพยายามเข้าใจกูว่ากูอาจจะเป็นคนที่หงุดหงิดนิดหน่อยนะก็อะไรอย่างเงี้ยมึงก็ต้อง
ก็คือต้องเข้าใจมึงตาม
ใช่
กูว่าเรื่องคนคุยไม่มีปัญหาแล้วมึงบอกเทคนิคจีบผู้ชายหน่อยดีกว่า
เทคนิคจีบผู้ชายเหรอ
มึงมีเทคนิคอะไรแบบเอาใจผู้ชายไหมจีบมึงจีบผู้ชายไงวะ
กูไม่เคยจีบผู้ชายแต่ว่าเทคนิคจีบผู้ชายเหรอ
อ่อยยังไง
อ่อยเหรอมึงต้องอย่าไปอ่อยแบบว่าที่มันเขารู้ว่าอ่อยอ่ะมึงต้องแบบเป็นแบบทรงแบบธรรมชาติ
เช่น
เนียนๆถ้าเราชอบใครเราก็จะเนียนๆไปเป็นเพื่อนอย่างที่มึงชอบทำอ่ะ
อ้าวเฮียโยนมากูอีกแหละ
ก็แบบไปเป็นเพื่อนก่อนอย่างมึงอย่างเงี้ยมึงจะชอบแบบติดต่อทางไอจีใช่ป่ะล่ะ
เฮ้ยกูพุ่งเลยกูชอบนี่กูเอากูพุ่งเลย
ไม่มึงก็ชอบทักไปทางไอจีก่อนเนี่ยถ้ามึงไม่เห็นหน้ามึงก็ทักไปก่อนแล้วก็จ้างมาถ่ายแบบ
โอ้โหไอ้เหี้ยไอ้เหี้ย
แล้ว
เคยมีคนคุยมากสุดกี่คน
ตอนเด็กๆเหรอ
ทั้งชีวิตมึงอะ
แบบคุยคุยเฉยๆไม่ได้เป็นแฟนคุยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเพราะว่าเรายังไม่รู้สึกว่าเราเป็นแฟนกับใครไอ้ถ้าเรายังไม่ได้เป็นแฟนกับใครก็คุยน่าจะ สองสามคนมั้ง
สองสามคนพร้อมกันคือตามหลักแล้วคนคุยเนี่ยก็คือว่าถ้ายังไม่ได้คบจะมีคนคุยก็
คือบางคนก็อาจจะเป็นเพื่อนกันไปเลยก็ได้ที่บอกปะแบบไม่ได้คบกันแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันได้
ก็คือแน่นอนแหละมันก็เป็นคนดีๆแล้วก็เก็บไว้เป็นเพื่อน
ใช่ใช่ใช่
แล้วความสัมพันธ์ระหว่างเรากับคนคุยอะไปได้ถึงไหนเดินจับมือได้ไหมโอบไหล่หอมแก้ม
โคตรแก่เลยคำถามมึงอะไอ้เหี้ย
นอนกอดกันได้ไหม เอากันได้ไหม คนคุยนี่คือเอากันได้เลยไหมอ่ะกู
เออ
ก็เอาก็ถ้าสมมติว่าถูกใจก็เอาปะ
ถามตรงๆอ่ะ ถูกใจก็ได้ไม่ติด
เออหมายถึงว่าแบบถ้าชอบก็เอาปะ
แล้วมีคนคุยที่ไม่ได้ไปถึงขั้นนั้นไหม
ความผิดปะ มีเยอะแยะ
เยอะแยะก็แปลว่าต้องคุยกันรู้จักกันประมาณนึง
อืม อืมใช่
รู้สึกดีก็มีอะไรได้
อืม
และตอนนี้มีคนคุยกี่คน
<laughs> ไอสัตว์กูมีแฟน
ถ้าอยากรู้จักเฟิร์นเพิ่มเติมติดต่อเฟิร์นได้ทางไหนบ้าง
Supanaree ค่ะแล้วก็ติดตาม Supanaree Story ด้วย
ขึ้น IG อะไรไปให้
ได้
โอเคสำหรับวันนี้รายการคนคุยไปก่อนครับสวัสดีครับ เคยเสียใจเพราะคนคุยไหม
เสียใจเพราะผู้ชายเหรอวะ
มีมึงร้องไห้อ่ะ
เขาไม่มีคนอื่น
เอออะไรประมาณนั้น
ร้องไห้เพราะร้องไห้ไม่มันต้องร้องไห้มันต้องร้องไห้กับแฟนมึงจะไปคนคุยมึงจะไปเสียใจทำไมเข้าใจปะกูคน
ก็ไอซาร่ามันมีไง
ก็ไอ้เหี้ยซาร่ามีเยอะมึง
ไม่มันก็อาจจะมีที่แบบว่าเหมือนมันไปได้ด้วยดีแต่มันไม่ได้แล้วก็เสียใจเออ
แบบ คุยแล้วแม่งอินไงแล้วเราวาดภาพไว้แล้วอะเรามีภาพอนาคตร่วมกันแล้ว
ก็มี โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอคือมึงต้องรู้ทรงอยู่แล้วว่าแบบว่ามันจะมีมันจะดีไปตลอดแล้วมันจะมาเหี้ยตอนหลังเลยทีเดียวเหรอมันต้องแบบ
แล้วไม่ได้คบอะ
ทรงมาว่ามัน
กลิ่นมันจะออก
เออเข้าใจปะมันจะค่อยๆออกแล้วมันแบบเอ้ยอันนี้นิดนึงอันนี้นิดนึงแล้วมันจะสะสมสะสมสะสมไปเรื่อยๆทำให้มึงรู้สึกว่าเออเนี่ยไม่โอเคแล้วก็แบบ
เหี้ย
เออแค่นั้น
เพราะแม่งเป็นคนที่ค่อนข้างแบบมีเหตุและผลในการรักใครสักคนว่ะ
เออมาต้องอย่างนั้นปะมันก็จะไปหลับหูหลับตามอีซาร่าก็ไม่ได้
<laughs> เมนชั่นน้องอีกแล้ว